สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ นี่เป็นเกมนัดที่ 25 ของฤดูกาลประจำวันเสาร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ เริ่มต้นกันที่ เอซีมิลานเปิดบ้านเอาชนะเอมโปลีไปได้ 3-0 โตริโนเอาชนะอตาลันตาไป 2-0 ฮะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยโฟซิโนเน่ครับผมมาแพ้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บให้กับหมาป่าโรม่าไป 2-3 ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดเลยดีกว่าครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ครึ่งตารางบนฮะ ตอนนี้อันดับ 1 จ่าฝูงเป็นมาลายูเวนตุสเก็บไป 66 คะแนน อันดับ 2 นาโปลี 53 คะแนน อันดับ 3 อินเตอร์มิลาน 46 คะแนน อันดับ 4 เอซีมิลาน 45 คะแนน อันดับ 5 หมาป่าโรม่า 44 คะแนน อันดับ 6 ลาซิโอ 38 คะแนน ซึ่งเท่ากับโตริโน อตาลันตาครับ มี 38 คะแนนเท่ากันหมดเลยฮะ แต่ว่า 3 ทีมนี้ ต้องบอกว่าในลีกอิตาลีจัด head to head นะครับผม ประตูได้เสียหรือประตูผลต่างเนี่ยดูทีหลังนะฮะ อันดับ 9 ตอนนี้เป็นฟิเรนติน่ามี 35 คะแนน แล้วก็อันดับ 10 ซามโดเรีย 33 คะแนน มาดูพูดถึงการลุ้นแชมป์ครับ ยูเวนตุสนี่ค่อนข้างลอยตัวฮะ แต้มทิ้งห่างนาโปลีตั้ง 13 แต้มถือว่าค่อนข้างเยอะเลยแหละ น่าจะลุ้นแชมป์ได้ไม่ยากครับในปีนี้น่าจะมากกว่า 80% นะโดยส่วนตัว ส่วนพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหลุ้นกันมันแน่นอนระหว่างนาโปลีอินเตอร์มิลาน มิลานโรม่านะฮะ โอ้โห นี่แต้มคู่คี่สูสีกันมากเลย ส่วนพวกโควต้ายูโรปาลีกนี่ แต้มก็ใกล้ๆกันเลยนะ ลาซิโอ โตริโน อตาลันตา ฟิเรนติน่ารวมถึงซามโดเรียครับผมก็ครึ่งตารางบนเนี่ยทั้ง 10 อันดับแรกนี่ถ้าไม่นับถึงการลุ้นแชมป์นะ พื้นที่ยุโรปนี่ลุ้นกันสนุกมากแน่นอน มาต่อกันที่ครึ่งตารางล่างครับ มาดูกันที่โซนท้ายตาราง 3 อันดับสุดท้ายที่จะตกชั้นเลยดีกว่า อันดับที่ 18 ตอนนี้เป็นโบโลญญามี 18 คะแนน อันดับ 19 โฟซิโนเน่ 16 คะแนน แล้วก็อันดับที่ 20 คีเอโวมีอยู่ 9 คะแนนครับ ก็สถานการณ์ตอนนี้คีเอโวน่าจะหนักสุดครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะตกชั้นสูงมากๆครับ เพราะว่าคะแนนยังไม่ถึง 10 คะแนนเลย ส่วนโฟซิโนเน่เนี่ยก็ผมว่า 50-50 อ่ะ โบโลญญาก็มีโอกาสได้ลุ้นหนีตกชั้นอยู่นะ เพราะว่าทีมที่อยู่เหนือขึ้นไปอย่างเอมโปลี สปาว อูดิเนเซ่เนี่ยก็แต้มห่างจากโบโลญญาไม่เยอะครับ แค่ไม่เกิน 4 คะแนนเท่านั้นเองครับ ยังมีโอกาสที่จะแซงหนีโซนตกชั้นไปได้ และในส่วนของดาวซัลโวล่าสุดยังเป็นของคริสเตียโนโรนัลโดฮะที่ 19 ประตู และเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมกัลโช่นัดที่ 25 ครับ อีก 7 คู่ที่เหลือกันดีกว่า เริ่มกันที่อาทิตย์ที่ 24 กุมภาพันธ์ ซามโดเรียเปิดบ้านเจอกับกายาลี คีเอโวครับจะพบกับเจนัว โบโลญญาเจอมาลายูเวนตุส ซาซูโลเจอสปาว ปาม่าเจอนาโปลี แล้วก็ฟิเรนติน่าเจอกับอินเตอร์มิลานฮะ ก็จะปิดท้ายด้วยคืน Monday Night หรือเช้าวันอังคารที่ 26 กุมภาพันธ์ ลาซิโอจะเปิดบ้านเจอกับอูเดเนเซ่นะฮะ ซึ่งผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงครับ นัดหน้าเรามาลุ้นกันใหม่นะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันหลังเกมจบ สวัสดีครับ